ค่ะพาไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมที่คนมักนิยมทำในช่วงของวันวาเลนไทน์ค่ะก็คือการจดทะเบียนสมรสค่ะคุณสุภานีคะ
ค่ะ ค่ะ
เราพาไปดูบรรยากาศการจดทะเบียนสมรสในแต่ละจังหวัดค่ะก็คึกคักค่ะอบอวลไปด้วยความรักค่ะ ค่ะที่สวนหมื่นบุปผาโครงการไม้ดอกเมืองหนาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริหมู่ที่ 2 ตำบลตะเนาะแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาสำนักงานทะเบียนอำเภอเบตงได้จัดกิจกรรมจดทะเบียนสมรสเนื่องในวันแห่งความรัก 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ภายใต้ชื่อกิจกรรมเบตงรักที่สุดใต้สุดสยามเพื่อส่งเสริมสถาบันครอบครัวให้เข้มแข็งและสนับสนุนให้มีการจดทะเบียนสมรสที่ถูกต้องตามกฎหมายรักษาสิทธิสถานภาพของบุคคลและสถานะของครอบครัวโดยมีคู่รักร่วมจดทะเบียนจำนวน 24 คู่แต่งกายชุดบ่าวสาวทั้งแบบชุดไทยชุดมลายูชุดจีนแล้วก็ชุดเสื้อผ้าคู่ค่ะอย่างสวยงามโดยมีนายอัมพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานายอมรชุ่มช่วยนายอำเภอเบตงค่ะเป็นนายทะเบียนลงนามและส่วนราชการของประชาชนในพื้นที่รวมทั้งนักท่องเที่ยวค่ะที่มาเที่ยวสวนดอกไม้เมืองหนาวค่ะร่วมเป็นสักขีพยานแล้วก็แสดงความยินดีต่อคู่รักบรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอวลค่ะไปด้วยความรักแล้วก็ชื่นมื่นมากเลยค่ะ